สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเต้นเหมือนกันไกลทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Swag Boy 1738 Gaming จะเห็นได้ว่าในตอนนี้นะครับผมแต่งตัวเป็นวัยรุ่นสุดหล่อเท่ นี่มันไง แต่งตัวหล่อเท่นะครับ เพราะวันนี้นั้นเราก็ผมจะไปเข้าผับกันเว้ย เราจะเข้าผับกันในเกมนี้นะครับ Club Tycoon ดนตรีแล้วก็คนเต้น ส่วนตัวผมคิดว่าการเข้าผับธรรมดานะครับมันไม่เข้ากับสไตล์การแต่งตัวสุดหล่อเท่ของผมเลยเว้ย ผมจะต้องเป็นเจ้าของผับอันนั้นด้วย นึกออกปะบอกได้เลยนะครับว่าผับของผมจะเป็นผับที่ดีที่สุดในประเทศไทยเว้ย สิ่งที่ผับอื่นไม่กล้าทำเราจะทำนะครับ เน้นสิ่งผิดกฎหมายครับผม พวกสารเสพติดอะไรพวกนี้เราจัดเต็มนะครับ เปิดได้1วันนะผมโดนรวบไปที่โรงพักสุดยอดมาก เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูพื้นฐานผับของผมก่อนนะครับ อันนี้เป็นผับที่ผมสร้างขึ้นมาประมาณ2 ปีนะครับ ยังได้แค่กระเบื้องอย่างเดียวอยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างเขาให้เสร็จนะครับ อย่างแรกเราจะต้องไปถอนเงินก่อน นี่มันไง โอ้โห ผับของผมก็ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนเราก็สามารถสร้างเงินได้เว้ย เดี๋ยวไปซื้อกำแพงนะ นี่ เฮ้ยแม่งเกมดีกว่าที่กูคิดนะเนี่ย เราจะต้องซื้อโต๊ะทางเข้าด้วยคุณผู้ชมครับ โหมีโฮโลแกรมบอกไว้ด้วยว่าถ้าเราซื้อแล้วมันจะเป็นยังไง เฮ้ยสุดยอด โอ้โห ผับกูหล่อเท่ยังเลยวะ เราสามารถซื้อ dancer เลเวล1ได้คุณผู้ชมครับ ซื้อ dancer ดูนะครับ เอ้ยไหนนักเต้นของเราออกมาดิ oh my god ป๊อปปี้นักเต้น ว้าว นี่เหลี่ยม ว้าว โอ้ว้าว โอ้เต้นสุดหล่อเท่ ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ คนพวกนี้เขาจะมาสร้างเงินให้กับเรานะครับ ชาน่ามาเร็ว โอ้โห เต้นกันมันเลยอย่างงี้ ดูแล้วเนี่ยผับกูแม่งไม่น่าจะมีคนเข้า นี่มึงเอาใครมาเต้นวะเนี่ย แม่เจ้า มานี่เจ้าพวกนักเต้นกระจอก เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการเต้นที่แท้จริงให้กับพวกแกเอง นี่จะเป็นท่าเต้นเรียกลูกค้าเข้าร้านนะคุณผู้ชมครับ Hype Dance เป็นไงล่ะ หล่อเท่เป็นไงเต้นท่าสุดหล่อเท่จำแล้วนำเอาไปใช้เอาไว้เรียกลูกค้ายอดเลย ผมคิดว่าเจ้าของผับนะครับจำเป็นที่ต้องมีสาวสวยเอาไว้ควงออกงานเว้ยผมก็เลยทำการเติมซื้อ companion ไปตะกี้ครับผม400 Robux นะครับจะเห็นได้ว่าเรานั้นมีมิตรสหายนี่เป็นไง อันนี้สาวสวยสุดเซ็กซี่อินเดียใช่แล้ว ผมสามารถควงสาวได้มากสุดถึง3คนนี่เอาคนนี้มาด้วยใช่ครับคุณผู้ชมครับนี่ชาลีเต้นโชว์เลยยอดมากนี่เต้นเรียกแขก Amazing <laughs> เอาอีกคนนึงมา ว้าว คนนี้ชื่อแล้วควินใช่แล้วนะชื่อว่าควินนะครับ เราต้องเอาบอดี้การ์ดส่วนตัวเรามาด้วยไปกันเลยหมู่เฮานี่เป็นไง นี่ my gang นะเว้ย my gang นี่ใช่เลยนี่จ้างมาเต้นโดยเฉพาะนี่เพื่อนกูทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนี่จ้างสาวๆมาเต้นนี่ครับ4คนเต้นกัน4คน <laughs> เพลงก็ไม่มีเต้นกัน4คนมันเลยเอาละเดี๋ยวถอนเงินออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อฟลอร์ตรงนี้ มันให้เราซื้อภารโรงด้วยเหรอวะ ใช่แล้วคุณผู้ชมจะต้องมีคนเก็บอ้วกนะครับ เผื่อว่าเวลามีคนเมาแล้วแม่งอ้วกแตก ภารโรงจะสำคัญมากๆ จังหวะนี้ ซื้อกำแพงครับผม ตรงไหนเป็นที่เต้นน่ะ เราสามารถซื้อ custom music ได้ อ๋อโอเค ประมาณว่าสามารถปรับเพลงเองได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ดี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 ผับของเราจะต้องเลือกเพลงเองได้เว้ย ว้าว ตามมาเลยสาวๆ ตามมาเต้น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 ดิเฮ้ย ใช่แล้วเนี่ยต้องเต้น นะครับคุณผู้ชม เต้นเรียกแขกเลย <laughs> เดี๋ยวซื้อเฟอร์นิเจอร์คุณผู้ชม แล้วก็ซื้อนักเต้นเลเวล1มา สุดยอดมาก เต้นแข่งกันเลย ใช่เลยอย่างเงี้ย อินเดียมาแล้วจังหวะนี้ เมซอน ว้าว เมซอนเขาก็มาเต้นครับผม เราต้องมาเต้นแข่งกับเขาเหมือนกันเว้ย เต้นท่าไหนดี เต้นท่านี้ ว้าว <laughs> นี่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 ตอนนี้ผมพยายามที่จะสร้าง pro dancer ตรงนี้อยู่นะครับ เราซื้อดีเจเข้ามาด้วย นี่ ดีเจ Amazing มากวิคนเต้นเต็มไปหมดเลย <laughs> ผับกูผับกูดีเจขอเพลงจีหอยเวอร์ชันรีมิกหน่อยแล้วโอ้เต้นเลยมึงมันมากคุณผู้ชมเราต้องเต้นตามด้วยนะครับ คุณเบลคุณเบลอย่าลืมเปิดเพลงจีหอยเวอร์ชันรีมิกด้วย ใช่ละ เปิดแค่3วิพอเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยเอาว่ะคนเต้นเต็มไปหมดเลย ผมชอบผมชอบผมชอบมาก Amazing ครับคุณผู้ชมครับ ซื้อ roof ก่อนนะครับ ถอนเงินออกมานะครับ ซื้อประตู ซื้อ foundation ซื้อ floor โอ้โห เราสามารถขยายกิจการไปได้แบบโคตรใหญ่เลยหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ แม่เจ้า แสดงว่าเป็นผับแบบหลาย ๆ โซนนะคุณผู้ชมครับ เงินกู ชิบหายแล้ว <laughs> อย่างนี้เงินกูจะพอไหมเนี่ย ตรงนี้สามารถซื้อ foundation ได้ด้วยเหรอวะ oh my god จะบอกว่ามึงให้กูซื้อของตรงนี้อีก ซื้อกำแพงนะครับ เราสามารถซื้อ Lamborghini ได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นลานจอดรถหรือเปล่าใช่ไหม นี่เป็นลานจอดรถของคนรวยครับคุณผู้ชมครับ ซื้อไปเลย Amazing มาก ซื้อกำแพงอีก ใช่แล้วเป็นลานจอดรถครับคุณผู้ชม นี่ ต่อไปเขาจะให้เรานั้นซื้อรถนะครับ รถซีดาน จัดไปเลย สามารถ spawn รถมาได้ด้วย โอ้โห ไปกันเลยสาวๆ โอ้โห ขึ้นรถพี่มาเลย ทำไมมันมีแค่คนเดียวที่ขึ้นรถกูวะ เฮ้ย ไปกันเร็ว เราจะไปเที่ยวผับอื่นอยู่เนาะ เดี๋ยว รถมันนั่งได้ทั้งหมดอยู่ 4 คนนะครับ แล้วก็เพื่อนกูมีประมาณ 4 คน งั้นไม่เป็นไร เราจะปล่อยพวกเขาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เอ้ย พวกมึงอย่าบังกูดิ เราจะไปที่ผับอื่นเพื่อน ใช่เลย ส่วนพวกนายนั่นเดินตามกูมา <laughs> นี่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 เราไปดูผับของคนอื่นนะครับ เฮ้ย นี่มันผับของคนอื่นเหรอ กูรับไม่ได้ มันใหญ่มาก ให้ตายเถอะ แล้วดูผับของกู โอ้ my god รับไม่ได้เลย รับไม่ได้ ปุ่มเติมเงินอยู่ไหน เดี๋ยวกูต้องไปเติมเงินด่วนเลยครับคุณผู้ชม ผมรับไม่ได้จริงๆ ขอให้พระเจ้าเสกเงินมาให้กับข้า เติมเงิน 50,000 บาท เย้ สุดยอดมาก จู่ๆเงิน 50,000 บาทมาจากไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็เราสามารถซื้อ Lamborghini ได้ด้วย ใช่แล้ว อันนี้เป็นรถของผมเองคุณผู้ชม นี่ Lamborghini เอาไว้สำหรับเจ้าของผับเท่านั้น เฮ้ยแหมสุดยอดเลยว่ะ นี่กู spawn เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดิ คือทั้งโรงรถนี่มึงซื้อรถอยู่แค่ 2 คันหรือไง มีแค่ซีดานนะครับ กับรถลัมโบกินี่มีอยู่ 2 คัน very sad จังหวะนี้ นี่มันอะไรเนี่ย by VIP dancer ใช่แล้ว VIP ว้าวโอเค ซื้อมาก็ได้เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นนักเต้นมืออาชีพนี่ครับ ไม่ได้เต้นแบบกระจอกกระจอก แล้วไหนวะ นักเต้นมืออาชีพเนี่ยนักเต้นมืออาชีพเขาใส่โดมินัสมาเต้นเนี่ยนะ เอ็ดดี้เหรอ แม่เจ้า โอ้เต้นเลยเขาเต้น เต้น ดูดิ เต้นกันใหญ่เลยนะครับ แสงสีเสียงอะไรไม่มีสักอย่าง Amazing มาก <laughs> นี่คุณผู้ชม ตอนนี้ผมจ้างดีเจโซดามาด้วยนะครับ เอาไว้เปิดเพลงให้กับเหล่า VIP ทั้งหลายดูท่าเต้นระดับ Epic Amazing จริงๆครับผม ผมบอกเลยว่าผับของเรานั้นมีทุกอย่างเว้ย เราซื้อเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้มาด้วย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้แม่ Amazing ในที่สุดผับกูจะเสร็จสมบูรณ์สักที ซื้อ speaker อันแบบใหญ่ๆมานะครับ เปิดทีหูแตกเลยแบบปั๊มเดียวก็ผม ear rape นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับผับของผมมาก แล้วก็คุณผู้ชมสามารถดูเพื่อนเรานอนได้นะครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะโดนคนพวกนี้กระทืบนะเพราะว่าคนเข้ามาในผับผมเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตรงลาน VIP ตรงนี้นะครับ ที่ตะกี้ที่เราซื้อไปแล้วเขาแม่งเต้นโง่ๆนะครับ ตอนนี้นั้นเขามีที่เต้นของเขาแล้วนะ แล้วดูอันนี้เป็นสำหรับ VIP เท่านั้นนะครับ เฮ้ย เพื่อนมึงไม่ต้องเต้นตามเขา มึงไม่ใช่ VIP มึงแม่งเต้นล่อแขกก็ไม่ได้ กูจะไล่พวกมึงออกให้หมดให้ตายเถอะ ซื้อเลย ว้าวอะไรเนี่ย เราจะสามารถจัดปาร์ตี้ตรงนี้ได้ด้วยคุณผู้ชมปาร์ตี้สระน้ำนะครับ Amazing มากเลยว่ะ เฮ้ยซื้อเรือยอชต์ได้ โอ้โห เอาว่ะผับกู สุดยอดมาก กูเสียเงินโคตรเยอะ จัดไป เนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูเพื่อนเราได้นะครับ เพื่อนเราตอนนี้เริ่มเมาแล้วนะครับ เขาเดินไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขาต้องนั่งเอาแล้ว อีกหน่อยมึงอ้วกลงน้ำเลยไหมอย่างเงี้ย buy pool สระน้ำนะครับ ซื้อของตกแต่งเนาะ แล้วก็ซื้อ dancer ครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เลย เราจะให้เขานั้นเต้นในน้ำ เฮ้ย มันลงไปอย่างนี้เลยเหรอวะ มันเต้นในน้ำจริงเว้ย คุณผู้ชม แม็กซ์กับเฟียนาคิลเลียน oh my god ซาร่าก็มา ว้าว ซื้อ stage ด้วย เอาเว้ย เอาเว้ย ซื้อลำโพง ซื้อโต๊ะดีเจแล้วก็เช่าดีเจมาครับ นี่จัดไป นี่ดีเจโซดาเวอร์ชันที่ 2 นะครับ Amazing จริงๆ เฮ้ย โอ้ ว้าว เต้นบนเรือยอชต์ได้ด้วย ว้าว <laughs> เอาว่ะ แม่ผับกูไปได้ไกลจริงๆเลย นี่ <laughs> สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่การบริหารจัดการของผมเองนะครับ หรือว่าเป็นออฟฟิศส่วนตัวของกูนั่นเอง แล้วก็ มึงช่วยลงไปได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นสถานที่ตรวจงานของผมนะครับ มีคอมอยู่ 2 เครื่องเว้ย ทุกคนต้องนั่งพื้นนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมเป็นหัวหน้าเขานะครับ ยอดมากเลยจริงๆ ในห้องของผมจะมีโต๊ะสนุกก็ผม แล้วก็มี <laughs> โอ้โห มีที่เก็บเงินตู้เซฟอยู่เนาะ เป็นห้องแบบพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นห้องที่เอาไว้ชิลนะครับ มี slot machine เห็นปะมีน้ำตกสุดเท่ มีที่เล่นโป๊กเกอร์นะครับ เรียกได้ว่าทำผิดกฎหมายเต็มรูปแบบเลยทีเดียว แล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักของผมครับผมที่ตอนนี้นั้นเขายังไม่ส่างเมานะครับ Amazing จริงๆเลย ไปกันหมู่เฮา เดี๋ยวเก็บเงินตรงนี้ออกมาก่อน ห้างเรานั้น ห้างพี่มึงผับของเรานั้นทำกำไรได้เยอะมากๆเลยเว้ย ไหนดูดิ มีอย่างอื่นให้ผมซื้ออีกหรือเปล่าวะ นี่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 ซื้อตรงนี้นะครับ outside table เป็นโต๊ะข้างนอกเว้ย เดี๋ยว คือใครเขาจะมานั่งกินข้างนอกแบบนี้วะ ใช่ไหม ผมว่ามันแลดูแบบโล่งไป ฮะ เราเสร็จ Tycoon แล้วเหรอ
หืม
เฮ้ย Tycoon ของเราเสร็จแล้วคุณผู้ชม my god ผับของกู เสร็จแบบรวดเร็วมากๆ นี่มันถือว่า Amazing มากเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นผับในฝันของผมครับผม ที่ผมนั้นลงทุนสร้างมากกว่า 500 ล้านนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นผับในตำนานนะผมที่ผมนั้นเปิดมานะครับ แล้วก็ใช้เงินลงทุนสร้างไปมากกว่า 500 ล้านสำหรับคุณผู้ชมคนไหนครับผมที่อยากจะมาผับของผมนะครับ อย่าลืมที่จะขอที่อยู่โดยตรงนะครับจากผมแล้วผมนั้นจะส่งไปถึงบ้านของผู้ชมเอง เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนผับของผมนะครับคุณจะต้องมีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปในการเข้าผับนี้นะครับเพราะว่าผับของผมเอาไว้สำหรับผู้ใหญ่จริงๆอยู่เนาะถ้าเกิดคุณก็ผมอายุต่ำกว่า 50 แบบว่า 49 48 เนี่ยผมก็ไม่ให้เข้านะครับผับของผมต้อง 50 ปีขึ้นไปเท่านั้น ใช่แล้วอย่าลืมมากัน